เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ติ๊บของเราอะค่ะ พูดสรุปเกี่ยวกับในเรื่องของการหารการคูณก่อนว่า
อืม
ในการหาคำตอบเนี่ยบางครั้งเราใช้การคูณบางครั้งเราก็ใช้การหาร
ครับ ครับ
สองเครื่องหมายนี้สองสัญลักษณ์นี้เขามีความสัมพันธ์กันยังไง
อืม ก็เมื่อกี้เนี่ยเราใช้ทั้งการคูณการหารใช่ไหมในการทำโจทย์เนี่ยเรามาทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ของการคูณการหารก่อนนะ
ค่ะ อืม
ถ้ามันเป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ5คูณ8เท่ากับ40 นะ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ5เนี่ยเป็นตัวตั้ง8เป็นตัวคูณนะ 40เป็นผลคูณนะ
อืม อืม
งั้น แต่ถ้าเป็นการหารเนี่ยความสัมพันธ์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็คือถ้า40หารด้วย5เท่ากับ8อันนี้ความสัมพันธ์ก็จะเป็นผลคูณ หารตัวตั้งเท่ากับตัวคูณหรืออีกความสัมพันธ์หนึ่งก็จะเป็น
อืม
ผลคูณหาร อะไรดีหารตัวคูณเท่ากับ
ค่ะ
ตัวตั้งอันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่าง การคูณกับการหาร
อืม อืม
นึกถึงโจทย์ปัญหานะครับผมยกตัวอย่างสถานการณ์แบบนี้ครับว่า อย่างเช่นถ้าเราขึ้นรถเมล์
อืม
5คนคนละ 8บาท
อืม อืม
จ่ายค่าโดยสารทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือ5คนคูณ8ได้
40
40ถ้าความสัมพันธ์ก็เป็นโจทย์นี้จ่ายค่ารถเมล์ไป40นะ แล้วก็ไปทั้งหมด5คนค่าโดยสารคนละเท่าไหร่ก็
อืม อืม
40หารด้วย5ก็เท่ากับ8 หรือ
อืม
จ่ายค่ารถเมล์ทั้งหมด40บาท
อืม
ค่าโดยสารคนละ8บาทแสดงว่าไปกี่คนก็40หารด้วยค่ารถเมล์คือ8ก็แสดงว่าไป5 คนอย่างเงี้ยเห็นไหมใช้ความสัมพันธ์การคูณการหาร
อืม อืม ห้า อื
นะครับ
ม
นะ หรือถ้าเป็นโจทย์ลักษณะแบบนี้
ค่ะ
60หารด้วย5เท่ากับ 12 60เนี่ยก็เป็นตัวตั้ง
อืม อืม
หารด้วยตัวหารเท่ากับผลหาร
ค่ะ
นะความสัมพันธ์กับการคูณก็จะเป็นแบบนี้ครับ หรือ อันนี้ความสัมพันธ์การหารก่อน60หารด้วย12เท่ากับ5ขอไปฮะ
อืม
นะอันนี้ก็จะเป็นตัวตั้งหารด้วยผลหารเท่ากับตัวหาร
อืม
หรืออีกอันนึง ถ้าสัมพันธ์กับการคูณก็12คูณด้วย5เท่ากับ 60หรือ5คูณกับ12ก็ได้เท่ากับ
อืม ต้องกลับไปได้ตัวตั้ง
ก็กลับเป็นอย่างนี้อันนี้คือ การหารกับการคูณมันมีความ สัมพันธ์กัน
อืม
นะครับนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งเรื่องขออนุญาตคุณครูเร็วนิดนึงแล้วกันนะคะกับการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าที่ลิต้าบอกว่าอุ้ยฟังดูยากจังเลย
ครับ มาดูตัวไม่ทราบค่าก่อน
ค่ะ
ปกติเรื่องการคูณเราก็จะหาแต่ผลคูณ
ใช่
งั้นตัวไม่ทราบค่าก็คือผลคูณใช่ไหมอย่างเช่น8คูณ3ได้เท่าไหร่
อืม
หรือดูใน PowerPoint นะครับนะ8คูณ3ได้เท่าไหร่แบบนี้หรือ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คุณครูจะไม่ค่อยเจอ8คูณอะไรได้ 24
อืม
หรืออะไรคูณกับ3แล้วได้
อื
24หรือ 2จำนวนที่คูณกันแล้วได้
ม ได้ 24
24จำที่เกมแรก
แบบในเกมที่เราทำ
2 จำนวนคูณได้70 720หรือ144เห็นไหมมันมาอย่างนี้แหละ
ค่ะ อืม
ไอ้ตัวสี่เหลี่ยมที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าตัวไม่ทราบค่า
อืม
รู้ที่มาไหมมันมายังไง
ไม่รู้อะ
ก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งอย่างเช่นเด็กหญิงแอนนะใครชื่อแอนขอโทษด้วย
อืม
หลับในห้องเรียนคณิตศาสตร์ไงตอนที่คุณครูสอนเรื่องสมการนี่แหละ
อืม ค่ะ
แอน สี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอะไรงอแงตอบมาไม่ทราบค่า
อืม
ถูกต้องนี่
อ๋อ เดี๋ยวอันนี้หนูเชื่อได้ไหมเนี่ย
ตัวไม่ทราบค่า
อุตส่าห์บอกว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะไปกันอย่างเร็วๆอุตส่าห์เล่าเรื่องให้ฟังอีก
แต่ฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าเนี่ยก็เป็นได้ทั้งผลคูณตัวคูณหรือตัวตั้งหรือทั้งตัวตั้งและตัวคูณเช่นกันเช่นเดียวกันหารนะครับนะ
ค่ะ อืม
ตัวไม่ทราบค่าเดิมเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็น
เป็นผลลัพธ์หรือเปล่า
ผลหารอย่างเดียว
อืมเป็นผลหารค่ะ
เป็นตัวหารก็ได้เป็นตัวตั้งก็ได้หรือ
อืม อืม
จะเป็นทั้งตัวตั้งและตัวหารก็ได้เห็นไหมครับ
อืม
ทีนี้ไปเรื่องยากนิดหนึ่ง
ยังไงคะ
เรื่องยากนิดหนึ่ง จะไปให้คุณครูลองดูซิว่าใครไปเที่ยวไหนไปเที่ยวโปรแกรมอะไรไปกันกี่คนนี่
อืมดูยังไงมีโจทย์ให้ไหม
ดูยังไงมา โปรแกรมนี้แหละนะ คุณครูไปดูที่ใบกิจกรรมในหนังสือเรียนไม่ใช่เรียน
เป็นใบกิจกรรม ค่ะ หนังสือคู่มือนี้นะคะ
คู่มือการอบรมเนี่ยนะครับนะนะฮะ
ค่ะ
หน้า 27 ถึงหน้า 30 นะครับนะอันนี้ก็โปรแกรมเดิมนะครับแต่จะดูว่าใครไปเที่ยวไหนบ้างนะเอาละสถานการณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ
อืม
เวลาเราหาค่าของตัวไม่ทราบค่าเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องรู้วิธีก่อนว่า มันเป็นยังไงอย่างเช่นถ้าเราจะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์เนี่ย5คูณอะไรได้40คุณครูจะไปอ่านว่า5คูณสี่เหลี่ยมได้40นะครับนะ
อืมอืม
เวลาไปเขียนผลงานที่ไหน
ต้องบอกว่า5คูณอะไรได้ 40
หรือ 5คูณจำนวนใดหรือ5คูณจำนวนไหนหรือ5คูณจำนวนอะไรก็ได้นะครับนะ
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวตั้งคูณกับตัวคูณตัวไม่ทราบค่านี่คือตัวคูณนะ
ค่ะ
แล้วก็ผลคูณเรารู้ละ
อืม
ฉะนั้นเวลาจะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าเราก็ใช้ความสัมพันธ์การคูณการหาร
ค่ะ
ที่ผมได้บอกมาเมื่อกี้นะครับว่า
อืม
ถ้าจะหาว่าตัวคูณได้เท่าไหร่ก็คือเอาผลคูณ
หารด้วยตัวตั้ง
ตัวตั้งนะ อย่างตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นสถานการณ์โจทย์แบบนี้นะครับ ชมพู่5ตะกร้า
อืม
นะ หนักตะกร้าละเท่าๆกันรวมน้ำหนักทั้งหมดได้40กิโลกรัมชมพู่และแต่ละตะกร้าหนักเท่าไหร่อันนี้คือสถานการณ์แบบนี้นะครับ
อืม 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 อืม
ฉะนั้นก็คือถ้าแปลงมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ5ชมพู่5ตะกร้านะแต่น้ำหนักเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่รวมน้ำหนักแล้วได้40ก็คือ 5คูณอะไรได้40นะครับฉะนั้นเวลาเราจะหาคำตอบเราก็ต้อง
อืม อืม อืม
ใช้แบบนี้
อ่า
ก็คือ เอาน้ำหนัก40หารด้วย
5ตะกร้า
ก็จะได้น้ำหนักแต่ละตะกร้ามาก็คือ
ก็คือ8
ตะกร้าแล้ว8กิโล
อืม
นะครับหรืออีกโจทย์หนึ่ง นะครับ ให้คุณลิตาอ่าน
ค่ะ ก็คืออะไรหาร7เท่ากับ6
ได้ อ่านได้เก่งมากนะครับนะดีไม่อ่านแล้วสี่เหลี่ยมนะครับดีมากเราบอกไว้ก่อนนะครับนะ
เออ นี่
ซึ่งตัวนี้ก็คือ เป็นตัวตั้งหารด้วยตัวหารแล้วเท่ากับผลหาร
อืม
ตัวตั้งเราไม่รู้เป็นตัวไม่ทราบค่า
อืม ค่ะ
ตัวหารเรารู้ว่าเป็น7ผลหารเรารู้เป็น6นะครับฉะนั้นถ้าจะหาว่าตัวตั้งที่เป็นตัวไม่ทราบค่าได้เท่าไหร่นะครับเราก็ใช้ความสัมพันธ์ของ
อืม อืม
การคูณกับการหารก็คือ จะหาตัวตั้งก็คือหาว่าผลหารคูณ ตัวหาร
อืม
นี่ตัวอย่างโจทย์อย่างเช่น เชือกม้วนหนึ่งนะ ความยาวเท่าไหร่ไม่รู้นะ
อืม
ตัดเป็นเส้นยาวเส้นละ7เมตร
ค่ะ
ตัดได้ทั้งหมด6เส้นถามว่าเดิมเชือกม้วนนี้ยาวเท่าไหร่
อืม
อันนี้คือสถานการณ์ที่เป็นอะไรหารด้วย7แล้วเท่ากับ6 จากนั้นเวลาเรามา
ค่ะ
หาคำตอบ
อืม
เราก็ใช้ตัวนี้ครับตัวตั้งเท่ากับผลหารคูณตัวหารนะครับ
อืม
ก็คือ ได้เท่ากับ6คูณ7 6 7เท่าไหร่ครับ
7 6 42ค่ะ
42ฉะนั้นเดิมก็เชือกม้วนนี้ก็มีทั้งหมดกี่เมตรครับ
42เมตรค่ะ
โอ้42เมตรเป็นไง
อืม
อันนี้ก็เริ่มยากขึ้นมานิดนึง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีคำถามให้คุณครูได้เข้าไปตอบคำถามกันถูกไหมคะ
นะครับ ใช่ครับเดี๋ยวมีคำถามนะครับให้คุณครูนะซึ่งเป็นคำถามที่ต้องใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนะ
อ่ะ อือฮึ
เอาตัวอย่างโจทย์แรกเลยไหมฮะ
ได้เราทำโชว์ไปเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าอาจจะไม่เหลือเวลาเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับคุณครูก็ลองทำตามไปด้วยก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
นักท่องเที่ยว7คนนะสถานการณ์นะฮะ7คนไปเที่ยวโปรแกรมหนึ่งนะ
ค่ะ
เสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด 71,484 บาท
อืม อืม
นะถามว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนจ่ายค่าโปรแกรมท่องเที่ยวคนละเท่าไหร่ถ้าหาคำตอบนี้ได้จะรู้เลยว่าเขาไปเที่ยวไหน
อืม
นี่นะถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์จะได้ไงครับคุณลิตา
ก็เอา 71,484 หาร 7ค่ะ
หารด้วย7นะ
ค่ะ
ซึ่ง แต่ถ้าเราอ่านตามโจทย์นะครับมันจะได้ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ครับนักท่องเที่ยว7คน
อืม
ไปท่องเที่ยวตามโปรแกรมหนึ่งก็คือคูณด้วย ราคาโปรแกรมที่ไป
จำนวนของโปรแกรมราคาโปรแกรม
แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็น
ออกมาได้เท่ากับ 71,484
ถ้าเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้ก็คือ7คูณอะไรได้ 71,484 ฉะนั้นเวลาหาคำตอบนะครับก็ต้องใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณการหารก็จะได้
ค่ะ เอา เอามาหารแทน
แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ได้เป็น 71,484 หารด้วย7 นะส่วนคำตอบเท่าไหร่
ค่ะ
กดคำตอบดูครับคุณลิตาจะได้รู้ว่าเขาไปเที่ยวไหนเนี่ย
1212ป่ะคะ
เขาไปเที่ยวไหนครับจำได้ไหม
เขาไปเที่ยวญี่ปุ่น
ไม่ใช่ครับแล้วไปนี่
ไม่ใช่มาเลเซีย
ไม่ใช่มาเลยเอาเดาเลยแบบนี้
สิงคโปร์ ไปแล้วเวียดนาม
เวียดนามครับเวียดนามนะจำได้โอเค
ไปที่
เพราะฉะนั้น เรามีอีก4ข้อ 3 ข้อครับทั้งหมดมี 4ข้อก็
ใช่ครับอืม อืม
คุณครูก็ลองทำดูนะ
ลองไปทำกันดูได้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ลิตาอยากจะถามเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบความเข้าใจในเรื่องการคูณการหารของนักเรียน
ครับ
มันมีวิธีการอะไรบ้างคะ
ในการตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะครับก็ปกตินะเราก็อาจจะมีสถานการณ์มีโจทย์มีอะไรให้ทำ
อืม อืม
แต่ถ้าอยากทำเป็นเกมเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายนะครับ
อืม
คุณครูอาจจะตั้งโจทย์แบบนี้ก็ได้นะครับนะตรวจสอบความเข้าใจเดี๋ยวดูใน PowerPoint ก็ได้ผมลองตรวจสอบความเข้าใจของครูหน่อย
ได้ ค่ะ ค่ะ
นะ นี่ครับ ผมเว้นบางหลักไว้
อืม
แล้วหาว่าไอ้ตัวที่หายไปคืออะไร
อือหือ
นะอันนี้เป็นจำนวน2หลักคูณกันนะ อะไรก็ไม่รู้หลักหน่วยเป็น6คูณกับ34แล้วได้เท่านี้
อืม
เวลา ถ้าเขาเข้าใจเรื่องการคูณเขาจะคิดได้ใช่ไหมครับว่า เนี่ยไอ้ตรงนี้ที่หายไปก็คือ มันคือเวลาหาก็คือเอา4คูณ
คูณ6ไปก่อนเลย
4คูณ6
ได้24ใส่ 4
24 อันนี้แต่ตรงนี้เรายังไม่รู้แต่ไอ้ข้างล่างรู้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว่า 34คูณกับอะไรไม่รู้ได้
ใช่ค่ะ
1,980คิดว่าน่าจะคูณกับอะไร
ก็ต้องเอามาลองหารดู
ซึ่งตัวเนี้ย มันคือตรงนี้คือ30นะ
อือฮึ
30คูณกับอะไรไม่รู้นะเนี่ยนะ ซึ่งได้เท่ากับ 1,980 น่าจะคูณกับเท่าไหร่ครับ
อืม ก็ต้องเอามาหารค่ะเอา1,980มาหาร30
ได้เท่าไหร่ครับ
อืม
ได้
3 6 6 66
ได้ 6ตัวที่หายไปคือ6คือ 66นะครับฉะนั้นตรงนี้
อืม ค่ะ
ก็เอา4มาคูณกับ66ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
4คูณ 4
4 6 ได้
24ค่ะ
24นะ
4ทด2 6 4 24
อันนี้ทดในใจได้แล้วครับ6 4 24ก็26นี่ครับ
26ค่ะ อืม
นี่นะถ้าเขาทำอย่างนี้ได้แต่เข้าใจแหละแต่มันจะยากไปนิดนึงนะ
อืม
หรืออาจจะเป็นโจทย์แบบนี้เอายากแล้วเอาง่ายๆหน่อยง่ายๆเขาได้ง่ายง่ายครับ62คูณกับ30อะไรเนี่ย30กว่าๆนี่นะแล้วได้
อืม
ตรงนี้เป็น310แต่ตรงนี้ต้องรู้ว่ามันคือเอาหลักหน่วยมาคูณกับ62นะ
อืม อืม
หลักหน่วยนี้ที่ว่าคืออะไรฮะ
แล้วได้ 310 5
5ทำไมแล้วเดาเป็น5ครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเอา 310อืม
มันคูณกับ มันเอาไปคูณกับ2ใช่ไหมมันได้ 10ไอ้ที่คูณกับ2แล้วได้0มันก็มีอยู่2จำนวนคือ
ใช่ ก็คือ 0กับ 5
0กับ 5นะถ้า0เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ก็ต้องเป็น
อืม 5
5ครับนะตัวนี้ก็เป็น5นะครับนะ
อืม
หรือถ้าตรวจสอบความเข้าใจการหารก็ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับนะ
ค่ะ
นี่ครับ ผลหารได้72นะตัวตั้งไม่รู้ตัวหารไม่รู้แต่ตรงนี้ได้42 นี่
ค่ะ อืม
น่าจะอะไรมาหารดี
อืม
นะ แต่ตรงนี้หารแล้วได้42 ผลหารเป็น 7 7คูณอะไรได้42ครับ
อืม อืม 7 6 42ค่ะ
7 6 42ฉะนั้น ตรงนี้มันเศษเป็น1นะครับก็ตัวตั้งก็เป็น43นะ
อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้นตัวหารนี่ก็เป็น6นะครับ
ค่ะ
หรืออีกอันนึงก็จะขึ้นไปโจทย์นี้แล้วก็ให้ลองทำดู
ให้ลองทำดูคือจริงๆก็แหว่งเอาไว้บางจุดให้คุณครูลองตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนดู
ครับ ครับ
ถ้าเขาสามารถคิดกลับไปกลับมาได้นั่นก็คือเขาเข้าใจกระบวนการของการคูณแล้วก็การหาร
ครับ ใช่ซึ่งการหารเนี่ยเรามีไว้ให้หลายข้อเลยนะครับนะ
อืม
หรืออาจคุณครูอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ครับเป็นลักษณะเป็นสถานการณ์
ค่ะ
เป็นโจทย์ปัญหาขึ้นเป็นโจทย์ปัญหาแล้วก็ให้เขาเขียนประโยคสัญลักษณ์
อืม อืม
แล้วก็หาคำตอบออกมา
อืม
อันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนะ
อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจริงๆเข้าไปดูในหนังสือคู่มือเนี่ยเราก็มีโจทย์ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะให้คุณครูนำไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนในห้องโดยที่วันนี้สิ่งที่เราได้
ครับ
เริ่มจัดกิจกรรมกันไปนี่ก็อยู่ในขั้นตอนของคณิตศาสตร์ของประถมศึกษาปีที่ 4 ทั้งการหารการคูณการบวกการลบรวมไปถึงการอ่านจำนวนนับที่มีค่ามากกว่า
ครับ
100,000 ขึ้นไปนะคะ แต่เห็นบอกว่าพรุ่งนี้อาจารย์ติ๊บยังมาแต่ว่าจะมาในอีกหนึ่งบทบาทเหรอคะ
ก็พรุ่งนี้ก็จะมาวันนี้เป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ใช่พาไปเที่ยว
พรุ่งนี้จะเปลี่ยนเป็นผู้จัดการไกด์ทัวร์นะเดี๋ยวพาทัวร์
เป็นหัวหน้าทัวร์ในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันดีๆแล้วกันมีอะไรจะต้องเตรียมสำหรับวันพรุ่งนี้ไหมคะ
เป็นกรุ๊ปทัวร์ พรุ่งนี้นะครับอย่าลืม นี่ฮะ อะไรฮะ
เครื่องคิดเลข
เครื่องคิดเลขนะครับใครที่มีเครื่องคิดเลขนะครับนำมาด้วยแต่วันนี้ผมสังเกตดูตั้งแต่ตอนเช้า
ค่ะ
มีตั้งแต่อาจารย์กิฟต์หรืออาจารย์หยกเนี่ยพูดเห็นมีเอาเครื่องคิดเลขมาคิดแล้วแสดงว่า
อืม ใช่ใช่
เตรียมมาบ้างแล้ว
มีการใช้กันอยู่แล้ว
แต่ใครที่ยังไม่มานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้ครับนำเครื่องคิดเลขมาด้วยเอาเครื่องคิดเลขแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่ถ้าใครมีเครื่องแบบที่วิทยาศาสตร์ก็นำมา
อืม ในมือถือได้ไหม อืม
แต่ถ้าไม่มีจริงใช้มือถือเหมือนของผมก็ได้นี่
ก็สามารถใช้ได้
นะอันนี้ใช้ได้จริงนะโทรได้อยู่
ยังโทรได้อยู่เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เตรียมเครื่องคิดเลขกันมาด้วยแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกับหัวหน้าทัวร์ในวันพรุ่งนี้แต่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณด้วยกับวิทยากรของเราค่ะอาจารย์พิมวัฒน์ธรรมใจนั่นเองขอบพระคุณค่ะ
นะ 10 กว่าปีแล้ว ครับผมไปแล้วครับนี่
อย่าเพิ่งรอหนูก่อน
ผมเตรียมกระเป๋าแล้ว
เตรียมกระเป๋าแล้วหัวหน้าทัวร์เตรียมกระเป๋าเร็วมาก